สวัสดีครับผมวันที่เคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานเจอกซอยผมออสพอดีครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตือนภัยสังคมนะครับครับตอนนี้ผมก็มาลงพื้นที่ที่เขตบางบอนนะครับก็ ตรงนี้นะครับก็เป็นช่วง โค้งอันตรายพอสมควรนะครับแต่ แต่นะครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์อ่าอย่างเช่นลูกศรบอกบอกไว้นะครับว่าตรงเนี้ย ให้มีโค้ง นะครับ ให้เราระมัดระวังนะครับ ผมก็ยืนอยู่ระหว่างบางบอนหนึ่งนะครับซอยสิบเอ็ดนะครับหรือว่า ซอยธีระ หนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตบางบอนนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นโค้ง โค้งที่ว่าอันตรายพอสมควรนะครับแต่ทาง ทางนี้เขาก็จะมีป้ายไฟให้เห็นนะครับว่าตรงเนี้ยถ้าสมมติยามค่ำคืนเนี่ย อ่าจะมีป้ายไฟให้เห็นนะครับเป็นลูกศรนะครับว่าตรงนี้เป็นระหว่างโค้งนะครับก็คือเขามีเตือนเตือนอยู่นะครับแต่ก็ ใครผ่านไปผ่านมาในเส้นทางนี้นะครับก็ ระมัดระวังด้วยนะครับไม่ควรขับขี่ยานพาหนะเร็วนะครับเพราะว่ามันเกิดอันตรายได้นะครับถ้าเราประมาทนะครับเราขับรถประมาทนะครับเราอาจจะได้รับอุบัติเหตุนะครับอาจจะเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะครับแล้วคนข้างหลังเราจะอยู่อย่างไร ก็อยากฝากบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆด้วยครับขับรถไม่ควรประมาทนะครับ ครับช่วงนี้ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันหน่อยครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนและไป แนะนำสถานที่จุดเสี่ยงจุดไหนนะครับให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับช่วงนี้ก็หมดเวลาลงครับสวัสดีครับ